ใส่ฝรั่งได้
สบายดีพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อ นี่ก็มาเบิ่งอันบ่าวหน้าเฮ็ดงานต่อพี่น้อง
ขึ้นขนาดแบบบ่ย้านเลยนะ
เวียกอันเฮือนของบ่าวแพนนี่นะ
ใครแน่เราคนตัวน้อย
ตัวน้อยบ่
คันตุ้ยคือผัวเฮา
เบิ่งขาไก่บาดได้กันสิตายสักเขาทาง
ยังมันเอาไปนะ
บ่าวแพนเพิ่นก็แย่งเฮือนว่าซั่นพี่น้อง
โอ้ ดีใจหลายพี่น้อง
ได้ส่ำนี้ดีใจแล้วบ่าวแพนเอ้ย
แย่งเฮือน ทางนี้ก็กระดังไฟ กำลังดังไฟสิต้มหอยเด้อพี่น้อง
ต้มหอยตำบักหุ่ง
ส่วนปูเป้ก็นำก้นแม่อยู่บ่ย่าอยู่ นำก้นสาวนุกอยู่
น้องปูเป้
ให้มันสุกนะกว่า
เฮ็ดเก่งนะ
มันเก่งเหรอวะ ตกอะไรเฮียจบมาแต่จีนพุ้น
ฮะ ว่าไง
เออ
หลังใหญ่อยู่พี่น้อง
หลังใหญ่
พอดีอยู่
พอดีอยู่ ครอบครัวน้อย
เฮียจีนพุ้น ไปกำเอาเพชรแล้วพุ้น มันสิแซ่บเด้อ
สาวนอมพาแซ่บก็สิยำบักหุ่งไว้ ถ้าตำบักหุ่งกินพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แม่แหละกำลังสิยำพี่น้อง ไอ้โอนตำ
เฮ้ย
ลงมาแล้วก็น่า
ถึงวางหลังคาวางบนให้ตัดข้าว
พี่น้องก็เว้ามาในไลฟ์สดของสาวนุกเนาะ ว่าให้กะหน้าอยู่ต่อ ก็ถามเพิ่นเองเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ต่อบ่อยู่ ส่วนอ้นน่ะสิเมือพาลูกมาเข้าโรงเรียน คันว่าภาพแม่น้อยก็เกรงใจลาวเด้อพี่น้องเด้อ ยันลาวยากเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง เผื่อน้องลุงก็ต้องไปโรงเรียนแต่เช้าหั้นนะพี่น้อง ปูเป้ก็หลิ้นอยู่พุ้น ยันยากได้ บางครั้งเฮาก็ต้องรู้จักเกรงใจนำพี่น้อง ลาวก็ซอยหลายอย่างนะ เนาะนอม
แม่น น้องลุงผัด
เห็นว่า
น้องลุงผัดกินข้าวผัด แม่ยังได้ป้อนอยู่ ลงมาเนาะ
ป้อนข้าวได้ ผัดตื่นเช้าไปโรงเรียนได้ จะต้องได้ลุกแต่เช้าได้ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดแนวอยากแนวกินตอนเช้านะ
นี่เด้ เฮาก็ป้านำเพิ่นได้อยู่ ก็ป้าได้อยู่หน่อยโอนเนาะ แต่ว่าผู้เป็นแม่คิดฮอดลูกคือได้พี่น้องเอ้ย คืนหนึ่งสมคืนหนึ่งคือได้
คิดฮอดอยู่ คันยังว่า เออ ก็เกรงใจนำ
แม่นอยู่ ผัดอยู่อัน คันมีอัน
ลาวก็ซอยหลายแล้ว อิหยังก็สิถิ่มให้แต่ลาวหั่น มันก็บ่เป็นแหละพี่น้อง
ก็คือว่าคือสาวน้องคือสนุกยังสำบายอยู่ ป้าให้แม่ให้พ่อเบิ่งอันนี้ค่ะ
คันอ้นน้อยอยู่ก็ยังว่าป้านำอ้นน้อยได้ โอ้ หลิ้นคันซามหลิ้นน้ำแหละปูเป้ก็ ตรงนี้ก็สวนธรรมชาติพี่น้อง มีแต่ผัก มีแต่พี่ช้างเต็มอยู่อ้อมข้างอ้อมแอว เขียว อุดมสมบูรณ์ทางนี้นะ
บ้านไกลแคมของ
เครียดแล้วทางน่ะ เครียดแล้ว ปูเป้
ฮือละ ฮือละ
ไปแล้ว พ่อเพิ่นเอาไปแล้ว ป่วนคักพี่น้อง
ไม้แล้วนี่ตอกลงไปใส่ตีนนั่นแหละ ตอกไปหลังเข้าลงไป เอาไม้น้อยๆก็ได้นะ ไม้บนอันนั้นไม้พอให้ตอกกันได้นะ
ลูกเอาไม้ลูก
นู่นนะคะ บ่มีคนถ่ายคลิปให้เพิ่นแล้ว
ไว้ได้แล้ว
เริ่มมุงแล้วบ่น่ะ
บ่ นี่จับระดับสิตัด
เราจับระดับ
พัดลมเด้
เออ ใส่พัดลมก่อนบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว ได้บ่เพิ่น
เออ เก่ง
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอา สามี เอา เอา
กินนี่ กินนี่ได้ขึ้นมาเทิงละ บ่ย่านนะฮะ ลงมาอีกแล้ว
โอ้ย ตะเวนก็มาตีตาเลยแบบ
กุ๊บพอได้แล้ว
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้กินว่ากันกินข้าวกินน้ำกันพี่น้อง
สบายดีเบิดมื้อบ่ บ่าวแพน
ต้มหอยตำบักหุ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้
บ่จิ้มบ่ลูก
บ่แล้ว เอาข้าวเลยนะ
เออ พอดี พอดี จึงไม่เด้อ
จึงหวานหอม มากินปลาตามันกระแดงนะหมอ กินคนมากินอันนี้
โอ้ย กินไปกินมัน เพื่อจะกินหัวเนื้อ
นี่ก็พี่น้อง บ่าวนาก็ยังเฮ็ดอันตอก เขาเอิ้นอีหยัง
เสร็จไว้เลย
ข้าว ใส่ข้าว ใส่ข้าวเนาะ
แม่ก็เฮ็ดไว้คลิปนี้ ก็มาอมอยู่
อุดมสมบูรณ์พี่น้องที่ทาง นั่งถ่ายแต่ห่มม่วงเลยพี่น้องเอ้ย มันแดด <laughs> นั่งถ่ายไปแต่พี่ไปแต่ถ่ายให้ผัวนะ บ่าวแพนก็ยังไปลัดเอาพัดลมอยู่ สั่งพัดลม สาวน้อมก็ชวนไปงมหอยอยู่พี่น้อง กินหมากม่วงอิ่ม หมากม่วงสองซ่อง
เห็นบ่ค้อนอยู่นั่น สาวน้อม เห็นบ่ค้อนตีอยู่นะ
ลุงเอ้ย เล่นตากแดดลูก สบายดีป่าลุงนะ
สบายดีจ้าป้าลุง อ้าว ผักมันคือเหี่ยวแบบนี้
ปลูกใหม่ลูก
ฮะ
ผักปลูกใหม่
ผักปลูกใหม่
ไผเปียผมให้ใช้หันหลังมาดู โอ้ งามงามงาม
สาวนอม
สาวนอมเปียให้
อ้าว เหี่ยวแห้งเบิดแล้ว แบบคือจังไม้ตะปูนี่
ดีอยู่เลยพี่น้องเอ้ย หลังส่ำนี่ พ่อแม่ลูก เฮ็ดใหญ่หลายก็เปลืองเงินเปลืองทอง คุมื้อนี่เฮ็ดพอแต่หลังน้อยพออยู่แล้วก็อย่า แนวเฮาคนบ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดพอแต่ได้อยู่ได้เซาแล้วก็อย่า คือเฮือนอ้นนั่นแหละ หลังเนี่ยก็บ่ได้ใหญ่พี่น้อง บ่น้อยบ่ใหญ่ พอดีอยู่สามพ่อลูกสี่คน ค่ำแล้วตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงแลงแล้วบ่พี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวนะ ค่ำไวขนาด พ่อใหญ่เนี่ยเราก็ซอยเบิดมื้อเบิดเว็นเลย สิแม่นพี่น้องบ่าวแพนนั่นแหละ
โตนี่มันหนาบ่โตนี้
หนาอยู่
หนา ตัดได้เลย ตัด
ตัดครึ่งเลยบ่
ครึ่ง ครึ่ง ตัดครึ่ง แทกครึ่ง
ไม้จะจักแมตรเลย
ไม้ 5 เมตรครึ่ง
เศรษฐกิจพอเพียงถ้าได้แม่บ่าวแพน เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ปลูกผัก ปลูกผักเราก็ผักตังสาย ปลูกขายนำกินนำ เหลือกินก็ขาย ในไก่งวงเราเลี้ยงไก่งวงนำพี่น้อง โอ้ ไก่งวงสองสี่ห้าโต สองโตนี่เพิ่นออกมานอกเลย อยู่ในพุ่นก็เลี้ยงหมูอีก โอ้ พอเพียงอหลี บ่ค่อยได้อันนั้นดอก บ่ค่อยได้เสียเงินเนาะพี่น้อง ใกล้เซ ใกล้แม่น้ำคลองอีก มีหอยมีปลากิน อ้าว มีแบะตัวนี้สิออกมาแล้วพี่น้อง แบะเราเนี่ย มื้ออื่นก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย ซอยส่ำนี่แหละ ทิดหน้าพุ้นพังเบิ่ง คันบ่ได้ยากหยังจั่งสิมาอีก อาทิตย์หน้า คันมาก็สิแม่นสิได้มากลางเว็น แต่เว็น พุ้น สบายดีพุ้น โอ้ย ผัวข่อย <laughs> ถามเพิ่นแล้วพี่น้อง เมียบ่อยู่เพิ่นก็บ่อยู่ได้ ถามเพิ่น เมียบ่อยู่เพิ่นก็บ่อยู่ เมียอยู่เพิ่นก็อยู่ ฝากนำแม่เฒ่าน้อยก็ย้านลาวยากหั้นแหละพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก อ้นก็ได้ ลาวก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ไหนสิมาส่งหลานไปโรงเรียน ไหนสิไปหับเอาอีก งานยุ่งยากลาว คันเฮาพักดำมื้อของใคร คันแม่นสิมาซอยเฮ็ดเป็นอาทิตย์ เอาคันเฮ็ดต่อเนื่องกันเฮ็ดจนนั่นอาทิตย์หนึ่งนี่ คันของครบเบิดนี่น่าจะแล้ว มาซอยจัก มาอีกจักสองคนเนาะ มาซอย ประมาณอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆนะ บ่เกิน 2 อาทิตย์ดอกน่าจะแล้ว คันแม่นว่าเครื่องเพิ่นครบเบิดแล้วเด้ ก็น่าจะแล้วนะ เฮือนเพิ่นนี่ คันบ่แล้วก็ยังว่า ค่อยเฮ็ดไป อาทิตย์หน้าจั่งมาอีก คันบ่ได้ยุ่งยากหยัง จั่งได้โทรบอกหากันอีกรอบหนึ่งดอกพี่น้อง น้องลุงก็ยาก น้องลุงเข้าโรงเรียน พ่อเฒ่าวันว่าสิมาแว่บ่มื้ออื่นนี่ เบิ่ง ถ้าเบิ่งนำกันพุ้นละพี่น้อง พ่อเฒ่าวันเมื่อวานนี่ก็โทรนำ สั่งว่าพากันไปค่ำ เราก็เป็นห่วงหลาน สาวน้อยก็โทรจนฮอด ดีทั้งสองผัวเมียแหละพี่น้องเอ้ย ครอบครัวแม่น้อยพ่อวัน อ้นก็ได้แม่น้อยนี่แหละ คอยเบิ่งคอยแยง ยามเจ็บยามไข้เบิ่งกันนี่แหละ คันเราเจ็บเราไข้ก็ อ้นก็เบิ่งเต็มที่แหละพี่น้อง ทั้งครอบครัวแหละ เฮาผัดอยู่ใกล้กันแน่ ต้องซอยเหลือเบิ่งแยงกันไป บ่ได้ปะได้ถิ่มแหละ เพิ่นก็ยังซอยเหลือเฮา ต่างคนต่างซอยกันเลยพี่น้อง เอา คลิปนี้อ้นก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อ ขอบคุณหลายๆ บ่ถืกมุกพอใจอิหยัง FC บางคนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า